แค่เทออกมาก็เป็นเกล็ดครับนี่ นี่ นี่เลยครับผม แช่เย็น นี่ เย็นเจี๊ยบครับ เป็นแบบ ขวดสแตนเลสบรรจุเครื่องดื่มแช่เย็นครับจะทำให้เครื่องดื่มของเรา เย็นได้แบบรวดเร็วยิ่งขึ้นมีตั้งแต่ขนาด หกออนซ์ แปดออนซ์และสิบออนซ์ครับ ตัวนี้เป็นขนาด แปดออนซ์ แล้วก็สิบออนซ์ นี่ครับ เห็นไหมครับสี โอ้โหนี่เลย มาดูด้านในกันครับ นี่ครับ แค่จับก็เย็นเจี๊ยบ นี่ นี่ครับโอ้โหแก้เมื่อยเลยครับ นี่เลย เป็นสแตนเลสที่ไม่ขึ้นสนิม ใช้ดีบอกต่อครับตัวนี้เป็นแบบ สิบออนซ์ครับที่ใช้เป็นประจำ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นขนาด แปดออนซ์ครับ แต่ว่าจะหุ้มด้วยหนังครับข้างในก็จะเป็นสแตนเลสเช่นกันครับ นี่ หุ้มด้วยหนัง ลายสวยๆ จอห์นนี่วอลเกอร์นี่ครับ แล้วก็ ฝาเกลียวครับ นี่ไม่หก นี่เลยครับผม หามาใช้กันดูครับ นี่ครับแค่เทออกมาก็ เป็นเกล็ดครับนี่ นี่ โซดาซ่าๆครับ เย็นๆ หามาใช้กันดูครับผมขวดสแตนเลสบรรจุเครื่องดื่มแช่เย็นครับ ความสุขที่คุณดื่มได้